ครับพี่น้องครับ สวัสดีย่ำแรงครับ ตอนนี้เวลา สิบหกนาฬิกา นะครับ ก็เตรียมตัวครับ จะออกไปงานที่ สุรินทร์นะครับ งานมื้อแลงอยู่สุรินทร์พ่อพ่อแม่แม่ FC ทางสุรินทร์ก็ เตรียมตัวไปปูสาดถาได้เลยนะครับ เด้อ นะครับเดี๋ยวจักหน่อยลูกสาวก็สิเดินทางแล้วครับ ผมกะเตรียมตัวเพื่อกันหาบน้ำอาบทาครับ โอ้ ไอ้ทองขาวไม่มาโดโดมาก่อนนะโดโดไม่อยู่บ้านเลยนะวันนี้นะ โดโดไม่อยู่บ้านเลยนะ โอ้ โดโดไม่อยู่บ้านเลย เขาเขียวๆงามๆพี่น้องครับมาอาบน้ำครับ ห้องน้ำอยู่บ้านก็มีอยู่แต่ว่ามันหลายคนครับ ก็เลย ออกมาอาบรีสอร์ทครับรีสอร์ทน้ำก็เย็นน้ำก็แห้งพี่น้อง น้ำเย็นน้ำแห้งครับ อืม โอ้เขาก็ล่มงามหลายจนล่มพี่น้องงามหลายก็บ่ดี ครับพามาเบิ่งบรรยากาศยามแลงครับ เบิ่งยามใดก็สบายหูสบายตาเด้อครับพี่น้อง นะครับโอ้ ครับเด็กน้อยน่าจะตื่นแล้วล่ะครับตอนนี้น่าจะ อาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยแล้ว คิดว่าว่ะ <laughs> ผมก็ยังบ่เห็นครับ เพราะว่าจากนี่ไปงานก็ ร้อยกว่าโลพี่น้องครับจะเป็นเวลาก็ บ่เป็นสองชั่วโมงอยู่บ่ สองชั่วโมงกว่าครับ ตอนนี้ก็แต่ละคนก็เตรียมตัวอาบน้ำแต่งตัวครับ เตรียมตัวจะออกเดินทางครับ ผู้ใดที่ อยู่ บ้านไกลเรือนเคียงนะครับกับบ้านลูกสาวก็วันที่สองนะครับวันที่สองจะมี คอนเสิร์ตสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับสองเวทีประชันกันอยู่ที่โรงเรียนบ้านจานหนองคูนะครับก็คือโรงเรียนใกล้ๆบ้านอีหลานี่แหละครับนี่ อันนี้บ้านอีหลาเนาะอันนี้บ้านอีหลาครับโรงเรียนอยู่นี่ครับ นี่โรงเรียนอยู่นี่เลยครับนี่ พุ่งเป้าไปเลยครับนี่ ตรงนี้แหละพี่น้องทะลุไปนี่แหละนะครับ อ่าถ้าเอาตามเส้นทางก็คือตรงนี้แหละ อยู่วัดนะพี่น้อง ปักหมุดไปเลยครับวัดบ้านหนองคู นะครับวัดหนองคูนั่นแหละ อ่าอยู่ข้างอยู่ติดกันเลยครับวัดกับโรงเรียน ครับมาแล้วครับโน่นครับ โชเฟอร์เราวันนี้ครับ โชเฟอร์โชเฟอร์ ครับมาแล้วครับ อ้าวอ้าวอ้าว เห็นกันเสมอก็คือสิ เฮากัน จำกันบ่ได้บ่เรื่องใด มาแล้วมาแล้ว โดโดมารับแขกครับ โดโดรับแขก เจอกันครับพ่อพ่อแม่แม่ FC ทางสุรินทร์ครับแล้วก็นะครับประชาสัมพันธ์นะครับพ่อพ่อแม่แม่ FC ทางกทมนะครับในกทมอาจจะเล่นไม่ได้นะครับในเขตปริมณฑลเนาะอาจจะงานอาจจะส่วนใหญ่จะจะยกเลิกเบิดนะครับพี่น้อง อ่า ตามที่บอสโจได้โพสต์ออกไปนะครับก็คือว่ามันจะมีงาน ต้นเดือนนี้นะครับอีกไม่กี่วันนี้นะครับประมาณสัก ห้าหก วัน ถึง เจ็ด วันนะครับก็คือวันที่เจ็ดอยู่ที่สระบุรีแปดก็อยู่สระบุรีนะครับ อ่าเจ็ด แปดอยู่สระบุรีและเป็นวันที่เหมาะแก่การชมหมอลำมากๆนั่นก็คือเย็นวันที่เจ็ดก็คือเย็นวันศุกร์ นะครับเย็นวันศุกร์ ก็เลิกงานวันศุกร์แม่นบ่ครับพี่น้องวันเสาร์ก็เป็นวันหยุดอ่าเฮาก็ไปหาความสุขนะครับ
ถ้าที่แปดว่ามันอยู่
ใน ในเย็นวันศุกร์ฮะ
พูดครับ
ครับ
แต่เคสเห็นไปอยู่ตลาดเกตบางที
บ่แมนมันเล่นบ่ได้แล้วปริมณฑลน่ะเล่นบ่ได้แล้ว
เอาผู้กวางไม่ได้อายุหรอแล้วบาปเนี่ยบอก
กวางอาบอยู่พุ่น
เอาเพื่อน
พี่ออบมั้งเออโชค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 มาก่อน นะครับก็คือเจ็ดสระบุรีแปดสระบุรีพี่น้องครับตอนแรกหลายคนอาจจะเข้าใจว่าแปดอยู่เย็ดบางพี่มันจัดบ่ได้พี่น้องครับ จัดบ่ได้แล้วครับในเขตปริมณฑล นะครับ อืม ก็สระบุรีมันไม่ได้อยู่ในเขตปริมณฑลเนาะพี่น้องมันออกมานอกแล้วเพราะนั้นจัดจัดได้อยู่ครับจัดได้อยู่ นะครับสอดแจ้งครับดีดีปาร์คตามที่บอสโจได้ประกาศแจ้งไปนะครับเจ็ดแปดสระบุรีนะครับแฟนๆสระบุรีอยุธยาแถบๆนั่นนะครับวังน้อย เตรียมตัวให้พร้อมครับอืมเตรียมตัวให้พร้อม
เออเดี๋ยวโน้ตที่แปด
ครับ เตรียมตัวให้พร้อมได้เลย นะครับ เราก็จะไปเจอกันที่นั่น
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นะครับ อ่า
มาแล้วมาแล้ว
อหย่าง
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
อ๋อ
เออ
มาแล้วเอาเอาเอาโฆษณา
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
สาวน้อยเพชรบ้านแพงวันที่แปดพฤศจิกา ตลาดสวนน้ำดีๆสระบุรี
อ่าสวนน้ำดีๆปาร์ค
พบกับ สวนน้ำเออพบกับผู้นำทีมงานไอ้หนุ่มมาดโก้โจยมนินเจ้าของผลงานเพลงจบแบบเทๆ
อ่าล่อง่ไปนี่
จบแบบเท่ๆ
ที่ที่
อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง หอบฝันมาหลังหาน
อ้าวลอง
เอาไม่เอาไม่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 
ไม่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 
เฮ้ยมุมมุมนี่วิวดีไหมเอาไหมเอาไหมเอาไหม
บอ เอาเอาจบแบบเท่มาเอาเอาไม่เริ่มต้นเลย
เอาไหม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  เอาไหมเอาไหม
เราจะจะมาเถอะ
เออชอบลองเด้อ อะไรสิหันเอา นะครับ เริ่ม
มาแล้วมาแล้ว สาวน้อยเพชรบ้านแพงวันที่แปดพฤศจิกายนหกแปด สนามตลาดน้ำ
หมอสวนน้ำ
สวนน้ำดีๆสระบุรี
ดีๆปาร์ค
ดีๆปาร์คสระบุรี พบกับ
สอดแจ้งน้ำเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไหมไหมสอดแจ้งน้ำตัว
ผู้นำทีมงาน เอาไหมเริ่มไหม
เออชมบ่แม่นชมฟรีเด้ เออ เอาไหมหนึ่งสองสาม
มาแล้วมาแล้วสาวน้อยเพชรบ้านแพง ตลาดน้ำตลาดสวนน้ำดีๆปาร์คสระบุรี พบกับผู้นำทีมงานไอ้หนุ่มมาดโก้โจยมนินเจ้าของผลงานเพลงจบแบบเท่ๆ
จบแบบเท่ๆย่างออกรันเวย์ความหักสองเฮา
อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหอบฝันมาหลังห้าน
หอบเอาความฝันมาจอบอยู่หลังหัน
สอดแจ้งจางปัง อลังการงานสร้างแน่นอน
โอ้ยได้กินกับพี่เนาะ เอาอะไรคลิปหรือยังนี่
คลิป
ไปร้องเพลงเนาะ
คลิปยาวเกินอะไรแล้วมึงหัวข้อแล้วผมรับคือหัวข้อ
คลิปยาว เออ
เจ้าลืมสุท้ายใหญ่
เออสุดสายใยเพชรบ้านแพง
เออ
เออนั่นก็เป็น
อ๊อฟสุรพล
อ่า เออลืมพระเอกออฟแดงเด้
อ๊อฟสุรพล แล้วก็ทีมงานอีกมากมายอลังการงานสร้างซอดแกงจางปัง
เอาไหมเอาไหม เอาไหมเอาไหม เอาเริ่มใหม่เลยเริ่มใหม่เลยเอาเอาเอา นางเอกออมแอม เออ
เอาไหมเอาไหมเฮ้ยเอามากัน
เตรียมเตรียมฟังโฆษณาใหม่พี่น้อง
มาแล้วมาแล้วสาวน้อยเพชรบ้านแพงวันที่แปดพฤศจิกายนหกแปด สนาม ดีๆปาร์คสวนน้ำดีๆปาร์คสระบุรี นำโดยทีมงาน นำโดยผู้นำทีมงาน ไอ้หนุ่มมาดโก้เก่งด้วยความสามารถหนุ่มโจยมนินเจ้าของผลงานเพลงจบแบบเท่ๆ
จบแบบเท่ๆย่างออกรันเวย์ความหักสองเฮา
อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหอบฝันมาหลังห้าน
หอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลังหัน
สุสายใยเพชรบ้านแพงออมแอมเพชรบ้านแพงอ๊อฟสุรศักดิ์ศิลปินอีกมากมาย
ออฟสุรพล
ว่าได้ ว่าได้
โอ้ย
ว่าได้เอาซ้ำนี่ละ
จบเลยคลิปข่อย
เอาละ
เออ
อ่ะโอเคพี่น้องฝากด้วยครับวันที่แปด
เออ
คลิปสั่นก็เอาคลิปสั่นมาเนี่ย
เดี๋ยวข่อยไปตัดคลิปสั่นต่อ
เออเอาพอแล้วเอาโอเคครับถอยครับ
โอเค นะครับ <laughs>
เดี๋ยวเพิ่มคลิปสั่นครับ